หนึ่งในสุดยอดปัญหาของวงการวิทยาศาสตร์ที่เราหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่เคยนึกถึงกันนะครับก็คือ เคยสงสัยไหมว่าน้ำบนโลกเราเนี่ยมันมาจากไหนกันครับคือเพื่อนๆไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอที่ในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดของระบบสุริยะเรานะมันจะมีแค่ดวงโลกดวงเดียวนะครับที่จะมีน้ำอยู่ในลักษณะของของเหลวแล้วก็มีอยู่มากถึง366ล้านแกลลอนด้วยนะหรือจะเทียบให้เห็นภาพก็คือไอ้เปลือกโลกของเราทั้งใบเนี่ยก็ว่ากันว่ามันมีน้ำปกคลุมอยู่มากถึง 71% กันเลยทีเดียวคือเยอะมากนะในขณะที่ดวงดาวอื่นๆเนี่ยถ้าหากมันไม่เหือดแห้งเป็นทะเลทรายไปเลยนะครับน้ำอ่ะมันก็จะไปอยู่ในรูปแบบของน้ำแข็งแทนครับผม คือเห็นไหมว่ามันจะต่างกับโลกเราอย่างมากไม่เคยคิดกันเลยใช่ไหมครับผมและนอกจากนั้นเองไอการศึกษาว่ามันมีน้ำบนโลกเราเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่ามาจากที่ใดนะครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นกุญแจที่ไขไปสู่เรื่องราวความลับของมนุษย์ต่างดาวได้ด้วยที่ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับผม โดยเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจปริศนาในเรื่องนี้นะครับแอดก็จำเป็นต้องขอพาเพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับไปในเวลาอันไกลโพ้นมากเลยก็คือสักประมาณ 4,600 ล้านปีก่อนนะครับหรือว่าช่วงในการกำเนิดระบบสุริยะของเราที่เรียกว่า Big Bang นั่นเองนะครับผมซึ่งว่ากันว่าในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดจากการระเบิดตูมของไอ้ดาวฤกษ์ที่มันได้ตายไปแล้วอะเสร็จแล้วมันก็บอมออกมาอย่างมากมายจนทำให้สิ่งสารต่างๆเนี่ยกระจายไปทั่วท้องฟ้าอวกาศเลยนะครับผมรวมถึงธาตุไฮโดรเจนซึ่งเป็นธาตุตั้งต้นในการก่อกำเนิดน้ำด้วยนั่นเองนั่นแหละมันก็ลอยเป็นฝุ่นละอองอยู่ทั่วอากาศเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าใครสงสัยว่าแล้วก่อน Big Bang เนี่ยไอ้ธาตุอากาศน้ำอะไรพวกนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับอันนี้แอดก็ยังหาคำตอบไม่ได้อะนะแต่ว่ามันจะมีเหมือนกันนะที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปซูมดูยังแหล่งกักเก็บน้ำใกล้ๆกับหลุมดำแห่งหนึ่งอะแล้วก็พบว่ามันมีแหล่งน้ำอะครับที่ มีขนาดมากกว่าโลกเนี่ยไปถึง140ล้านล้านเท่าด้วยนะแต่เขาก็ยังไม่รู้กันว่าน้ำตรงนั้นอะมันมาจากไหนนะครับผมแต่เอาเป็นว่านั่นนะมันเป็นจักรวาลอื่นเรากลับมาที่จักรวาลของเรากันต่อดีกว่าที่พอหลังจากฝุ่นอวกาศมันได้ แตกกระจายหมุนวนอยู่สักพักใช่ไหมครับมันก็เกิดกลุ่มฝุ่นบางก้อนน่ะที่ก็ได้รวบรวมตัวอยู่ตรงกลางแล้วก็กลายเป็นดาวฤกษ์หรือว่าดวงอาทิตย์ของเราขึ้นมานั่นเองนะครับผมและพอดวงอาทิตย์มันได้เติบใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะมีแรงดึงดูดที่มากขึ้นมีคลื่นแม่เหล็กมีลมสุริยะอะไรใช่ไหมครับที่ปัจจัยต่างๆเหล่านี้แหละมันก็จะไปเหวี่ยงเอาธาตุต่างๆที่ได้วนอยู่ในอวกาศแบบไม่มีแบบแผนในตอนแรกนะครับให้ได้มีแบบแผนมากขึ้นก็คือแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ก็จะไปเหวี่ยงพวกก๊าซธาตุเบาๆเนี่ยให้ออกไปโคจรห่างนอกดวงอาทิตย์เลยหลังจากนั้นไอ้พวกก๊าซเบาอย่างนั้นก็คือพวกไฮโดรเจนเนี่ยก็ไปควบรวมกันกลายเป็นดาวน้ำแข็งต่างๆไม่ว่าจะเป็น ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวพฤหัสอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนไอ้พวกธาตุต่างๆที่มันมีความหนักมากกว่า อย่างเช่นธาตุเหล็กธาตุซิลิก้าเนี่ยมันก็จะโคจรไปที่ไหนไม่ไกลหรอกครับ อยู่ใกล้ๆกับดวงอาทิตย์เนี่ยแหละ หลังจากนั้นนะครับไอ้พวกธาตุเหล่านั้นก็จะมารวมตัวเป็นกลุ่มก้อนเป็นพวกดาวหินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารหรือแม้กระทั่งดาวโลกเรานั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นการไขข้อสงสัยที่ว่าทำไมไอ้ดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะของเราเนี่ยมันถึงเรียงตัวกันเป็นระเบียบแบบนี้ก็คือไอ้ดาวที่อยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นดาวหินดาวแข็งไปนะครับส่วนพอมันห่างกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นดาวก๊าซหรือว่าดาวน้ำแข็งอะไรไปกันแทน มันก็มาจากตอนที่ระบบสุริยะของเราเนี่ยมันได้เริ่มก่อกำเนิดเนี่ยแหละครับ แต่ทีนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าอ้าว แล้วทำไมอย่างนี้บนโลกถึงได้มีน้ำอยู่เยอะแยะเป็นดวงเดียวล่ะทั้งๆที่ไอ้ดาวเพื่อนบ้านของโลกไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์หรือดาวอังคารเนี่ยนะมันก็แทบจะเป็นดาวเคราะห์หินที่แบบ แห้งเหือดกันหมดน่ะ คือจริงอยู่แล้วครับที่เราก็มีการไปค้นพบน้ำที่เป็นน้ำแข็งบางส่วนอยู่บนดาวอังคารแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปริมาณเยอะเท่ากับน้ำบนโลกนี่คือถ้าหากจะเอาไอ้ทฤษฎีเรื่องการเหวี่ยงของตัวธาตุน้ำหนักเบาน้ำหนักเยอะอะไรเนี่ยมาใช้กับในกรณีนี้จริงๆโลกเราก็ควรจะมีระดับน้ำที่น้อยกว่าดาวอังคารไม่ใช่เหรอแล้วทำไมน้ำบนโลกเราเนี่ยมันถึงได้มีเยอะแยะอยู่อย่างนั้นล่ะครับผม ซึ่งคำตอบที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคก่อนเขามักจะเชื่อกันนะเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ครับว่าน้ำบนโลกเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากโลกเรานะครับแต่มันอาจจะกำเนิดจากการที่ตอนซึ่งโลกเราได้เป็นก้อนแห้งๆอยู่ก็มีพวกดาวหงดาวหางอะไรที่ก็มีพวกธาตุไฮโดรเจนเนี่ย เกาะอยู่เต็มนะครับพุ่งมาชนกับโลกเราแล้วก็เอาธาตุไฮโดรเจนเนี่ยมาแมะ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 ทิ้งไว้ตามโลกแล้วประเด็นก็คือด้วยความที่โลกเราเนี่ยมีออกซิเจนอยู่เยอะนะครับคือออกซิเจนเนี่ยมันเป็นธาตุหนักมันก็เลยอยู่แบบแถวๆใกล้ดวงอาทิตย์นะครับผม นั่นแหละพอไอ้สองธาตุนี้มันมาฟิวชั่นกันขึ้นมันก็เกิดเป็น H2O หรือว่าไฮโดรเจน2ออกซิเจน1ที่เรารู้จักกันในนามของน้ำนั่นเองนะครับผมยังจำได้ไหมเอ่ยวิชาเคมี101แล้วด้วยความที่โลกของเราเนี่ยมันมีชั้นบรรยากาศเยอะนะครับมันก็เลยพอทำให้เกิดน้ำขึ้นมาแล้วใช่ไหมน้ำจะระเหยไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ระเหยออกไปหมดนะครับมันก็ถูกกักเก็บเอาไว้ในชั้นบรรยากาศโลกนี่แหละตกลงมาเป็นฝนแล้วก็วนๆซ้ำๆอย่างนี้อยู่เรื่อยๆจนทำให้โลกของเราเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่ไม่เหมือนกับดาวอังคารไงที่ก็อาจจะมีพวกไฮโดรเจนอะไรเนี่ยไปชนเข้าบ้างแต่ด้วยความที่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนะครับมันมีน้อยยังไงล่ะน้ำบางส่วนก็เลยระเหยออกไปข้างนอกหมดเลยนะครับแต่ อย่างที่แอดได้บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยมันเป็นแค่ความเชื่อของนักวิทยาศาสตร์ในรุ่นแรกๆที่เขาได้ตั้งสมมุติฐานกันเท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรเลย เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยถึงแม้ว่าพอเราดูด้วยตาเปล่านะครับมันจะมีลักษณะเป็นแบบใสๆหรือไม่ก็ฟ้าๆเหมือนกันหมดนะครับแต่ถ้าหากเราซูมลงไปดูลึกๆในโมเลกุลของน้ำเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ไปพบว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรที่แบบแตกต่างกันอย่างมากเลยทีเดียวก็คือเขาไปพบว่าไอสัดส่วนไฮโดรเจนอะไรที่มันอยู่ในองค์ประกอบของน้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบสัดส่วนที่มากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับที่มาของน้ำนะครับผมคือแบบเรื่องนี้มันชักจะเริ่มเป็นวิชาการและจะพูดยังไงให้เพื่อนๆได้เข้าใจดีเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันคือให้เพื่อนๆนึกภาพว่าไอไฮโดรเจนที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะไม่ใช่เลข2เป๊ะๆคือเป็น H2O1 นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ ตัวเลขทศนิยมอะที่แบบเป็นไฮโดรเจน 1.6 บ้างไฮโดรเจน 1.9 บ้างหรือว่าไฮโดรเจน 2.4 บ้างที่ทั้งหมดนี้เนี่ยพอเอามาปัดเลขทศนิยมแล้วมันก็จะกลายเป็นเลข2หมดใช่ไหมครับนั่นแหละเขาก็ว่ากันว่าน้ำตามแต่ละท้องที่ในอวกาศเรานะครับก็จะมีสัดส่วนแบบที่ไม่เหมือนกันและถ้าหากน้ำบนโลกเราเนี่ยได้มาจากดาวหางอะไรพวกนั้นจริงๆ สัดส่วนของไฮโดรเจนในน้ำบนโลกเรากับน้ำบนดาวหางเนี่ยมันก็ต้องมีลักษณะที่เหมือนกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันดันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเคยพิสูจน์กันมาก่อนเลยนะและถ้าหากพิสูจน์กันว่าไอสัดส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมันไม่เหมือนกับบนดาวหางนะครับคือทฤษฎีนี้แตกทันทีนะเพราะว่ามันก็หมายความว่าน้ำเนี่ยก็ไม่ได้มาจากดาวหางใช่ไหมครับผมหากแต่ไอการจะไปพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะคือ เราจะไปเก็บน้ำมายังไงจากบนดาวหางนะนักวิทยาศาสตร์เขาแบบเอาตีนก่ายหน้าผากกันคิดกันอยู่นานมากเลย แต่แล้วอยู่ๆมันก็มีนักวิทยาศาสตร์1นักวิทยาศาสตร์2เนี่ยแหละได้ให้ไอเดียขึ้นมาว่าทำไมเราไม่ลองไปดูบนดาวหางฮัลเล่ล่ะคือจริงอยู่แล้วว่าไอ้ดาวหางหลากหลายดวงที่มันจะมาแล่นผ่านโลกเนี่ยมันจะแล่นผ่านแบบสุ่มมากเลยหากแต่มันจะมีแต่ดาวหางฮัลเล่เนี่ยแหละที่เรานะครับจะสามารถคำนวณวงโคจรอะไรของมันได้ว่ามันแบบ จะมาใกล้โลกเราบ่อยอะไรขนาดไหนเรากับแบบนักท่องเที่ยวจีนที่ชอบแวะมาหาไทยอยู่บ่อยๆเนี่ยแหละครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เลยไปจับเอาเวลาโดยประมาณว่าดาวหางฮัลเล่เนี่ยมันจะโคจรมาใกล้กับโลกเราเมื่อใดนะครับและถ้ามันมาใกล้โลกเราเมื่อใดเนี่ยแหละเขาก็จะส่งยานอวกาศนะขึ้นไปจับเอาตัวอย่างน้ำจากดาวหางฮัลเล่เนี่ยลงมาตรวจสอบบนโลกมนุษย์นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไอ้ก็ต้องชื่นชมความอดทนของนักวิทยาศาสตร์มากนะเพราะว่าพวกเขานะครับจะต้องแบบ เตรียมเครื่องยิงจรวดเอาไว้อยู่หลังบ้านเขาตลอดเลยเพื่อรอไอ้ช่วงเวลานั้นแหละช่วงเวลาที่ดาวหางมันจะเข้ามาใกล้โลกเสร็จแล้ววันนั้นเนี่ยมันก็มาถึงจริงๆก็คือช่วงเวลาในปี 1986 นะครับที่เขาก็ได้รับข่าวว่าดาวหางฮัลเล่เนี่ยมันจะเข้ามาใกล้โลกเราที่สุดแล้วนั่นครับเขาก็ส่งยานเนี่ยปุ้งยิงขึ้นไปเก็บเอาตัวอย่างธาตุไฮโดรเจนตรงนั้นเนี่ยลงมาตรวจสอบกันบนโลกเลยแล้วก็พบว่าโอ้ my god ไอเรื่องที่เขาเชื่อว่าน้ำทั้งหมดบนโลกเนี่ยมันมาจากดาวหางต่างๆที่ได้พุ่งมาชนโลกตูมเสร็จแล้วมันก็เอาไฮโดรเจนอะไรมาทิ้งไว้บนโลกจนกลายเป็นแบบน้ำท่วมโลกเนี่ยนะครับ มันเป็นทฤษฎีที่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ เนื่องจากว่าไอ้จำนวนสัดส่วนไฮโดรเจนที่มันอยู่ในตัวดาวหางนะ ก็ว่ากันว่ามันจะมีขนาดที่แบบหนาแน่นหรือว่าหนักมากกว่าสัดส่วนของไฮโดรเจนที่อยู่ในน้ำบนโลกเราหรือว่าตามในร่างกายของสิ่งมีชีวิตต่างๆมากนะ หรือสรุปง่ายๆก็คือน้ำบนโลกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากดาวหางที่มาชนโลกก็ได้นะ นั่นแหละครับ เรื่องราวความปวดหัวครั้งใหม่มันก็ได้เกิดขึ้นกับนักวิทยาศาสตร์เลย ก็คือพวกเขานะครับต้องรื้อทฤษฎีเก่าออกแล้วก็ไปหาทฤษฎีอันใหม่กันมาอยู่นานมาก จนกระทั่งอยู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งซึ่งเขามองโลกแตกต่างไปครับ เขาก็ได้คิดขึ้นมาว่า หรือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำบนโลกเรานะครับ มันก็ไม่ได้มาจากนอกโลกไม่ได้มาจากดาวหางอะไรหรอก แต่ว่ามันได้มีมาตั้งแต่ตอนที่โลกเราเนี่ย ได้กำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆยังจำได้ไหมไอตอนที่อวกาศมันได้บึ้มขึ้นมาแล้วมีฝุ่นต่างๆ ได้ถูกกระจงกระจายอะไรโดยแรงเหวี่ยงพระอาทิตย์เนี่ย มันก็คงจะมีบ้างแหละครับที่ไอ้ธาตุไฮโดรเจนต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกเหวี่ยงไปไกลดวงอาทิตย์แบบ 100% ไปยังดาวเนปจูนยูเรนัสอะไรอย่างที่ว่าหรอก ก็คงจะมีไฮโดรเจนบางตัวที่หลงเหลือเป็นเศษๆไปเกาะกับพวกธาตุหนักที่ในเวลาต่อมาธาตุเหล่านั้นก็มาก่อตัวกลายเป็นพวกดาวโลกดาวพุธดาวศุกร์แบบนั้นน่ะที่ในเวลาต่อมาเนี่ยไฮโดรเจนเหล่านั้นก็จะไปฝังตัวตามหงหินอะไรของโลกเราเนี่ยแหละจนกระทั่งกลายเป็นน้ำในหินนะครับผมซึ่ง ไอ้ที่แอดพูดว่ามันเป็นน้ำอยู่ในหินเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปนึกภาพว่ามันเป็นแบบลูกมะพร้าวนะที่แบบกระเทาะหินปอออกมาแล้วมีน้ำแตกพลากออกมาจากข้างในหินเป็นเบือนนะไม่ใช่นะครับผมแต่ว่าไฮโดรเจนเหล่านั้นเนี่ยมันจะไปฝังอยู่ในหินในลักษณะแบบธาตุแข็งๆคือเป็นเหมือนกับก้อนหินนี่แหละที่พอเรามองเปล่าๆเนี่ยด้วยตานะครับมันจะเหมือนเป็นก้อนหินอะไรเลยแต่ถ้าหากเราเอามาดูพวกเคมีธาตุอะไรอยู่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นส่วนประกอบด้วยไฮโดรเจนแบบเยอะแยะกันเลยหากแต่ว่ามันเป็นแค่แบบไฮโดรเจนเดี่ยวๆไงคือเป็น H1 ยังไม่ได้ไปรวมเป็น H2 ตัวแล้ว O1 ตัวจนทำให้มันกลายเป็นน้ำนั่นแหละมันก็ไปซ่อนตัวอยู่อย่างนั้นใต้ผืนโลกเราเพียบเลยนะครับผมซึ่งไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเชื่อขึ้นมาว่าหรือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าข้างใต้โลกของเราเนี่ยมันยังจะมีน้ำอยู่อีกเพียบนะครับผมที่ในเวลาต่อมาพอเปลือกโลกมันได้เคลื่อนผ่านการบิดเบี้ยวหรือการผันตัวอะไรของเปลือกโลกใช่ไหมไอไฮโดรเจนเหล่านี้เนี่ยก็ค่อยๆเล็ดออกมาบนเปลือกโลกทีละนิดแล้วก็ไปปะปนอะไรกับธาตุอื่นๆจนกระทั่งเมื่อเวลามันได้ผ่านไปหลายล้านปีเนี่ย โลกเราก็ได้มีน้ำปกคลุมอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้แหละครับผม หากแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่อีกคำถามหนึ่งที่คนเขาสงสัยว่าโอ้โหเฮ้แล้วไอ้ฝุ่นอวกาศเลยที่บอกว่ามันเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันจะมีอยู่เยอะมากขนาดให้น้ำเนี่ยสามารถปกคลุมโลกได้มากถึง 71% ของพื้นผิวโลกเลยเหรอแล้วนี่ยังมีความเชื่ออีกว่ามันยังมีน้ำที่แบบซ่อนตัวในตัวโลกอีกเยอะแยะแบบนี้เนี่ย มันก็น่าจะดูเป็นไปไม่ค่อยได้เลยมั้ง มันก็เลยได้มีอีกหนึ่งทฤษฎีมาเจือปนด้วยนะครับที่เขาก็บอกว่าใช่แหละน้ำต่างๆบนโลกของเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มาจากใต้ผืนโลกอย่างเดียวนะแต่ว่ามันอาจจะมีการไปรับมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นด้วยครับผมเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยเขาก็มีการไปสำรวจพวกดาวเคราะห์นงเคราะห์น้อยอะไรต่างๆอยู่เยอะแยะเลยนะรวมถึงดวงจันทร์ของดาวพฤหัสด้วยนะครับที่เขาก็พบว่ามันมีน้ำแบบอยู่เยอะมากกว่าโลกเราถึง2เท่าอ่ะทั้งที่ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนะมันมีขนาดที่เล็กกว่าโลกเรามากถึง2เท่าเลยแต่ว่ามันมีเยอะมากและที่สำคัญก็คือไอสัดส่วนไฮโดรเจนบนดาวเคราะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์น้อยหรือว่าดวงจันทร์ของดาวพฤหัสเนี่ยมันก็มีสัดส่วนที่แบบใกล้เคียงกับโลกเรามากเลยอ่ะนั่นแหละมันก็เลยเกิดทฤษฎีว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันจะมีหนทางอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้น้ำจากบนดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันได้ไหลเข้ามาอยู่ยังโลกของเรานะครับผมซึ่งแบบเอาแล้วมันจะไหลได้ไงดวงจันทร์บนดาวพฤหัสมันก็ไปโคจรอยู่รอบดาวพฤหัสไม่เจอมันจะเหวี่ยงมาชนโลกอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งจินตนาการภาพว่าระบบสุริยะของเราตั้งแต่ต้นกำเนิดเมื่อหลายพันกว่าล้านปีเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นระเบียบไล่เลียงกันไปตั้งแต่ดาวพุธศุกร์โลกอังคารหรือว่าพฤหัสเสาร์อะไรแบบนี้นะครับผมแต่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ไปตีความว่าไอ้ตอนแรกที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงมันจะเกิดขึ้นจากแรงเหวี่ยงต่างๆของดวงอาทิตย์จนทำให้มันได้แบบสารแต่ละก้อนไปเกาะกันเป็นดวงดาวเนี่ยมันจะไม่ใช่อยู่ๆแบบเหวี่ยงปุ้งเป็นดาวศุกร์เหวี่ยงปุ้งเป็นดาวโลกอะไรเลยนะแต่มันจะเกิดจากการเหวี่ยงแล้วไปชนตัวอะไรกันหลายครั้งนะครับคือว่ากันว่ามันเคยมีดาวเคราะห์อะไรที่เราไม่รู้จักเนี่ยที่เกิดก่อนโลกอะไรซึ่งก็อาจจะก่อตัวขึ้นมาเป็นดวงดาวแล้วเสร็จแล้วก็โดนไอ้ดาวอื่นเนี่ยพุ่งมาชนตู้มแตกไปเสร็จแล้วไอ้เศษดาวเหล่านั้นน่ะ มันก็ไปก่อเป็นดาวใหม่แล้วก็อาจจะมีการชนการแตกกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่หลายรอบนะครับผมคือถ้าหากใครยังนึกภาพนี้ไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกถึงตอนที่เราได้กดเครื่องซักผ้าใหม่ๆตอนที่มันแบบเริ่มหมุนๆใช่ไหมเสื้อผ้าเนี่ยมันก็จะแบบวนๆแล้วก็ปะปนอะไรกันไปมั่วแต่พอมันถึงช่วงที่แบบเครื่องซักผ้าหมุนได้เสถียรแล้วคือหมุนเหวี่ยงแรงเท่ากันนะไอ้ผ้าต่างๆเหล่านั้นก็จะถูกหมุนในแนวระนาบเดิมนั่นแหละ ก็อาจจะเปรียบได้ว่าไอ้ช่วงแรกๆที่เครื่องซักผ้ามันกำลังหมุนเนี่ยมันก็คือช่วงที่ดาวต่างๆมันได้เริ่มกำเนิดตัวตนแล้วก็เหวี่ยงกันไปอย่างไม่มีระเบียบจนกระทั่งเครื่องซักผ้ามันได้เหวี่ยงเสถียรเนี่ยแหละดาวต่างๆก็เลยมีแพทเทิร์นในการหมุนของตนเองโดยไม่ไปชนกับดาวอื่นแล้วนะครับและเขาก็ว่ากันว่าตอนแรกๆที่มันได้ปะปนอะไรกันอยู่เนี่ยแหละมันก็เกิดการชนนู่นชนนี่จนทำให้บางที ไอ้กลุ่มก้อนต่างๆที่มันมีไฮโดรเจนอยู่เยอะๆเนี่ยก็เหวี่ยงมาชนกับโลกเราแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันจนกระทั่งไฮโดรเจนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในโลกเรานะครับและนอกจากนั้นมันก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่นักวิทยาศาสตร์เขาสนใจมากเลยนั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเองนะครับที่ว่ากันว่าดาวพฤหัสเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็จะมีแรงดึงดูดอย่างมากเลยที่ว่ากันว่ามันก็สามารถเล่นชักเขย่อได้กับดวงอาทิตย์นะครับผม ซึ่งช่วงแรกๆที่ดาวพฤหัสได้ก่อกำเนิดขึ้นมาแล้วมันยังอยู่ใกล้ๆกับดวงอาทิตย์มากเนี่ยมันก็อาจจะมีการยื้อแย่งดวงดาวบริวารกันระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวพฤหัสเนี่ยแหละที่ทำให้วงโคจรของทั้งสองอันเนี้ยมัน overlap กันนะครับผมและนั่นแหละเราก็ลองคิดดูสิว่าพอวงโคจรมัน overlap กันใช่ไหมมันอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ดาวที่มันเป็นบริวารของดาวพฤหัสเนี่ยก็มาชนกับดาวที่มันเป็นบริวารของพระอาทิตย์นะครับหรือ AKA ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนี่เองก่อนที่ในเวลาต่อมาดาวพฤหัสก็จะถูกเหวี่ยงแยกออกไปแล้วก็ดึงดวงจันทร์ออกมาเนี่ยให้ได้ห่างไปนะครับผมแต่ว่ามันก็มีการแลกเปลี่ยนไฮโดรเจนกับโลกเราเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วก็เลยทำให้โลกของเราเนี่ยได้มีสารตั้งต้นก่อกำเนิดเป็นน้ำอยู่ตั้งแต่สมัยที่โลกเราเนี่ยยังไม่ได้เย็นตัวลงเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วว่าไอ้ตอนที่โลกเรามันยังร้อนๆอยู่เนี่ยมันก็น่าจะร้อนขนาดทำให้น้ำเดือดมากกว่า100องศาได้ไม่ใช่เหรอแล้วนี้น้ำมันไม่ระเหยออกนอกโลกไปหมดเหรอครับผม นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ได้มีการให้คำตอบนะครับว่าโลกเราในตอนนั้นที่มันร้อนๆมากกว่า100องศาเนี่ยน้ำของเราอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้กลายเป็นไอน้ำก็ได้นะแต่ว่าน้ำของโลกเราในตอนนั้นนะครับอาจจะอยู่ในอุณหภูมิที่มากกว่า100องศาคือเป็น 200-300 องศาก็ได้โดยที่ไม่ระเหยออกไปเลยนะซึ่งมาพูดแบบนี้หลายๆคนก็คงจะงงอีกว่ามันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมก็เรียนมาในคลาสเรียนวิทยาศาสตร์ว่าพอน้ำมันถึงอุณหภูมิ100องศาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องระเหยเป็นไอไม่ใช่เหรออันนี้เขาก็มีการไปค้นพบปัจจัยอีกอย่างหนึ่งของการเดือดของน้ำมาเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องราวของแรงดันนั่นเองครับผมซึ่งมันก็เกิดจากการทดลองที่แบบมีคนเขาได้ขึ้นไปบนภูเขาสูงอย่างเทือกเขาหิมาลัยอะไรแบบนั้นน่ะที่เราก็รู้ๆกันใช่ไหมครับว่าเมื่อเราได้ยิ่งขึ้นไปสูงบนโลกเท่าไหร่เนี่ยความดันอะไรพวกนี้มันก็จะยิ่งมีต่ำลงนะครับนั่นน่ะเขาก็ไปต้มน้ำบนนั้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอต้มไปยังไม่ถึงแบบ100องศาเลยนะคือแค่65องศาเท่านั้นน่ะน้ำก็เดือดเดือดปุ๊บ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 ขึ้นไปเป็นไอแล้วนะครับผมนั่นแหละนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยได้ถึงบางอ้อเลยว่าโอ้ไอการที่น้ำมันจะเดือดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยแค่ต้องเป็น100องศาอย่างเดียวนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยในแรงดันรอบๆด้านด้วยนะครับคือถ้าแรงดันยิ่งมีน้อยลงมากเท่าไหร่จุดเดือดของน้ำเนี่ยก็จะยิ่งมีต่ำลงเท่านั้นแต่กลับกันถ้าหากแรงดันมันได้มีเยอะขึ้นอีกมันก็จะทำให้จุดเดือดของน้ำเนี่ยอาจจะไม่ใช่100องศาแต่อาจจะเป็น200 300หรือ400ไปเลยก็ได้ซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้ตอนแรกๆที่โลกเราได้ก่อตัวขึ้นมาแล้วมันได้ร้อนๆเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอยู่เยอะก่อให้โลกเราเนี่ยมีแรงดันเยอะทำให้ถึงแม้ว่าน้ำในโลกเรามันจะร้อนอะไรไปขนาดไหนนะครับมันก็ยังไม่ได้ระเหยขึ้นมาเป็นไอไงก็ยังเป็นแบบน้ำร้อนเดือดๆปุดๆอยู่ซึ่งก็แบบดีมากที่มนุษย์เราไม่ได้ไปเกิดในยุคนั้นนะครับเพราะคงจะแบบจมน้ำร้อนตายอะไรกันไปหมดก่อน และนั่นแหละครับเมื่อเวลาต่อมาที่โลกของเราได้เย็นลงเนี่ยน้ำมันก็เลยปกคลุมอยู่บนผืนโลกด้วยตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับพร้อมกับยังมีพวกไฮโดรเจนอะไรเนี่ยฝังอยู่ใต้ผืนโลกกันอยู่ซึ่งอันนี้แอดเชื่อได้เลยว่ามันจะมีหลายๆคนที่สงสัยว่าแล้วถ้าเกิดสักวันหนึ่งไอไฮโดรเจนที่มันได้อยู่ใต้ผืนหินโลกแบบเนี้ยมันผุดขึ้นมาบวกกับออกซิเจนกลายเป็นน้ำอะไรแบบเนี้ยน้ำมันจะท่วมโลกหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไอ้ปัจจัยในการที่จะทำให้ไฮโดรเจนในตัวหินเนี่ยมันละลายกลายเป็นน้ำได้เนี่ยมันก็หมดไปตั้งแต่ปัจจัยตอนที่โลกเรามันได้เย็นตัวลงแล้วนะเนื่องจากว่าไอไฮโดรเจนในหินเนี่ยไม่ใช่แบบอยู่ๆไปกระเทาะมันแล้วมันเคลื่องไปในอากาศได้มันไปผสมกับออกซิเจนแล้วมันจะกลายเป็นน้ำได้นะแต่เขาว่ากันว่ามันต้องเกิดจากการหลอมด้วยความร้อนที่สูงมากเลยครับกว่าที่จะกลั่นตัวไฮโดรเจนอะไรเนี่ยให้มันไปผสมกับออกซิเจนจนกลายเป็นน้ำได้ก็คือโลกเราตอนแรกๆที่มันกำเนิดแล้วร้อนๆเนี่ยแหละแต่ทว่าตอนนี้เนี่ยโลกเราเย็นแล้วนะครับน้ำในโลกเราเนี่ยก็เลยมีปริมาณเท่าเดิมมาตลอดเลย และก็ด้วยความที่น้ำมันมีในปริมาณเท่าเดิมแล้วก็อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยแหละมันก็เลยได้ทำให้เกิดสิ่งที่มหัศจรรย์ขึ้นในจักรวาลของเรานะครับก็คือการก่อกำเนิดขึ้นมาของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับผม ที่ถ้าหากใครเคยฟังคลิปเรื่องการสูญพันธุ์ทั้ง5ครั้งของแอดที่แอดได้เล่าแบบยาวเหยียดนั่นน่ะแล้วก็จะจำได้ใช่ไหมครับว่ายุคแรกๆที่โลกเราได้กำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันก็กำเนิดขึ้นมาจากการเป็นสัตว์น้ำอะไรมาก่อนทั้งนั้นเลยนะครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำไมนักวิทยาศาสตร์เขาถึงบอกว่าถ้าหากเรารู้ว่าน้ำของโลกเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหรือมันมีวัฏจักรการแบบเปลี่ยนจากแร่หินมาเป็นน้ำเหลวอะไรบนโลกได้ในระยะเท่าใดนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถนำเอาระยะเวลาเนี่ย ไปคำนวณกับไฮโดรเจนอะไรบนธาตุอากาศดาวดวงอื่นได้ว่ามันจะมีโอกาสเปลี่ยนเป็นน้ำเหลวเมื่อไหร่และพอมันเปลี่ยนเป็นน้ำเหลวทันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสมีสิ่งมีชีวิตหรือว่ามนุษย์ต่างดาวขึ้นบนดาวอื่นได้นั่นเองนะครับผมคือแบบใครจะไปคิดใช่ไหมว่าวงจรน้ำเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวได้ขนาดนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับไอ้ปริศนาเรื่องน้ำบนโลกมันได้กำเนิดขึ้นมาอย่างไรเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ว่าถูกไขได้ 100% นะเพราะว่าเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับว่าไอสัดส่วนของไฮโดรเจนที่แอดบอกว่าบนดาวโลกมันไปคล้ายๆกับดาวเคราะห์น้อยหรือดวงจันทร์ของดาวพฤหัสอะไรเนี่ยมันก็แค่คล้ายๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกัน 100% ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ทฤษฎีที่แอดได้เล่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นจริงหรือนักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นมาจากการที่น้ำอ่ะมันได้อยู่บนโลกเรานานแล้วมันก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปหลายครั้งไงคือนอกจากที่น้ำมันจะกลายเป็นเมฆหมอกกลายเป็นน้ำฝนกลายเป็นหิมะแล้วเนี่ยปัจจุบันพอมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใช่ไหมครับน้ำมันก็จะผ่านการใช้เข้าออกจากสิ่งมีชีวิตมากมายไม่ว่าจะทั้งการกินดื่มและการที่มนุษย์เราหยิบมาใช้การมีสารปนเปื้อนอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับมันก็อาจจะทำให้ไอตัวไฮโดรเจนอะไรเนี่ยมันได้ผิดไปจากต้นตอตอนแรกที่น้ำมันได้เข้ามาบนโลกแบบ 100% จริงๆนะแต่เอาเป็นว่าสรุปแล้วก็คือน้ำบนโลกนะครับมันก็อาจจะมาได้จากหลายแหล่งครับก็คือ 1 มีอยู่บนโลกแล้วตั้งแต่ตอนต้นกำเนิด 2มีน้ำมาจากเศษดาวเคราะห์หรือดาวหางอะไรปะปนมากับ 3 ครับ พวกฝุ่นดาวอากาศที่มันได้ล่องลอยกันอยู่มาผสมปนเปกันจนกระทั่งกลายเป็นน้ำบนโลกเราเนี่ยแหละ คือแบบทำไมคลิปวันนี้แอดรู้สึกว่าตนเองเป็นเด็กเนิร์ดขนาดนี้เนี่ยไม่รู้เพื่อนๆฟังแล้วจะหนุกกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าอยากให้มีสาระมากขึ้นหรือเบาสาระลงไปเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผม หรือถ้าใครมี fan art เนี่ยเช่นเคยครับ ส่งมาได้ตลอดเลยที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และแอดก็ขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย